ทีนี้ที่จะพาไปมูกันบ้างดีกว่าค่ะไปมูไปเชียงใหม่ต้องไม่พลาดวัดนี้ค่ะวัดป่าแดดค่ะเดี๋ยวไปเลยนะคะวัดป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะใช้โดยเฉพาะสายมูเนี่ยแหละแค่นี้จะพาไปมูเขาบอกว่าไปถึงที่นี่ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระ
ไปเลยครับ
เอาให้ครบเก้าจุด
โอ้
จะพาไปดูว่าเก้าจุดมีอะไรบ้างเริ่มจากจุดแรกค่ะจุดแรกไปไหว้พระเจ้าตาหวานองค์นี้นะคะองค์พระประธานในพระวิหารที่มีพระพักตร์สวยงามมีขนตางอนปากแดงมีความเชื่อว่าหากใครได้สักการะจะทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใสและประสบความสำเร็จไปที่จุดที่สองค่ะจุดเทียนตะเกียงเจ้าชีวิตนะคะแล้วก็ที่หน้าหอมหาเทพบูชาบูรพาจารย์นะคะสวดคาถาขอพรองค์พระพิฆเนศสามจบนี่คือจุดที่สองเสร็จแล้วก็จุดที่สามนะเสร็จแล้วก็นำเครื่องพีกรรมค่ะชุดที่ขอพรวางบนแท่นพิธีหน้ามหาเทพด้านล่างแล้วไปจุดที่สี่ลั่นกระดิ่งเก้าเก้าครั้งดังๆนะคะแล้วก็ขึ้นไปจุดที่ห้าที่เขาทำอยู่นี่คือเป็นการกระซิบหูหนูมุสิกะเป็นบริเวณของพระพิฆเนศเป็นบริวารของพระพิฆเนศค่ะโดยทำยังไงรู้ไหมพี่หมีเอามือปิดหูด้านในนะคะของหนูป้องไว้กระซิบไม่ให้ข้อมูลที่เราพูดเนี่ยหลุดออกไปนะคะแล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วค่ะจุดที่หกค่ะหยิบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เทลงบนศิวลึงเอาฝ่ามือรองรับน้ำมนต์ลูบศีรษะนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะมาที่จุดที่เจ็ดลงมาลอดท้องช้างองค์พระพิฆเนศนะคะใต้หอมหาเทพสามรอบเดินตามลูกศรซ้ายมือนะคะแล้วเนี่ยนี่คือจุดที่แปดที่เห็นอยู่นี่จุดที่แปด
เก้าจุดใช่ไหมอ้าวไปไป อืม อ๋อนี่นี่นี่ ครับ อืม ป้องไว้อ่า อ๋อ อ่าให้ กอดเสาอ่า
จากนั้นค่ะขึ้นไปโอบกอดเสาไม้สักหลวงข้างพระประธานโอบเสาเอกโอบเสาโทแล้วก็
อ๋อครับ
ลั่นระฆังสามครั้งครบแปดจุดไปลงไปหาขอโชคขอลาภขอพรไปที่จุดที่เก้าปิดทองพญาเต่าบุญโชคบุญลาภอันนี้เรียกว่าครบละเก้าจุดนะคะไปถึงว่าถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะวัดป่าแดดเล่าให้ฟังว่าเก้าจุดนี้ไปไม่ถูกฟังไม่ทันไปที่วัดเขาบอกเลยจุดหนึ่งถึงเก้าไปทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ มีมีบอกใช่ไหม
มีบอกครบค่ะไปถึงแล้วใครที่ไปที่อำเภอเมืองนะคะแล้ว
อ่า
อยากไปอยากไป search เลยนะคะวัดป่าแดดที่นี่แนะนำให้ไปนะคะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่ใครไปก็ต้องแวะเวียนไปนะคะอันนี้ก็อยากให้ฝากไปด้วยนะคะส่วนมีพระลูกวัดป่าแดดเอ่อนะคะท่านก็เชิญชวนประชาชนร่วมพิธีเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะความสูงกว่าสี่เมตรที่ประดิษฐานหน้ากุฏิไม้สักทองหลังใหญ่นะใครเข้าไปจะเห็นกุฏิไม้หลังใหญ่ใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ เห็นเลยชัดๆอืม
ก็จะจะมีพิธีบวงสรวงในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบหก
ครับ
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะคะก็ใครแวะเวียนไปอย่าลืมนะเก้าจุดนี้นำความสิริมงคลมาให้ชีวิตค่ะ
อืม ครับผมนะครับน่ารักมากเลยพี่ชอบตอนที่โอบโอบเสาเอก
โอบ ค่ะแล้วก็ต้องโอบเสาโทด้วย
<chuckles> ดูน่ารัก ดูดูรักดูรักกัน
ใช่นะคะเป็นความมั่นคงก็เชื่อเป็นความมั่นคงเสาเอกเสาโท้นะคะไปโอบเนี่ยเพื่อให้เราขอพรทั้งหมดที่ขอมาเนี่ยขอให้เกิดความมั่นคงค่ะ
นะครับผมอ่ะ โอ เออ ครับ อื้อฮือดีจังเลยนะครับ